สวัสดีครับพบในเกม Five Nights at Freddy's สี่ ดูก็โอ้ สุดยอดครับภาคนี้ ด้วยความฟันแหลมคมและเสียงของ jump scare นี้ผมว่า กูจะตายได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับ Five Nights สี่ก็ ไม่รู้จะจบหรือเปล่านะ มีบางคนบอกจะทำ Five Nights ห้าต่อคุณสกอตคอตันนะ โอเค มาเริ่มเกมกัน ห้าวันก่อนปาร์ตี้ อะไรอะ What เขาคือใครอะ What did you do this time อะไร ช่างมันครับ He looked at you in your room again นี่มันเฟดแบร์นี่หว่า หมวกสีม่วง โบสีม่วงเนี่ย Don't be scared I am here with you What โอเค มาเป็นเด็กคนหนึ่งครับ ก็ไม่รู้ใครอ่ะ นี่พัชเชลนะ Dear are my friend ใครแม่งหัวเราวะ มีอะไรหรือเปล่า หัวเราะทำไมวะ โอ้ ใครเคาะอะไร เอ้ย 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 นี่มันอย่างงี้นี่หว่า เฟดแบร์ อ้าว หัวฟ็อกซี่หายเหรอ หายไปไหนของเขาอะ ไอเด็กเกเรแน่เลยวะ เฮ้ย เออ จิบ ไอ้นี่ก็หัวเราะ <laughs> โคตรสยองเลย Tomorrow is another day ชิบหาย What เนาะ โคตรลงทุนเลย วิน่าทำไมมันโหลดมาไฟล์เยอะ คุณสกอตคอตตันคนลงทุนเลยภาคนี้ มา คลิกเฮียรันออเดอร์ ไปดูดิ เจ๊ะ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  ตึกตึก ของผมใส่เอฟเฟกต์ไอ้นี่ไง นอ ไปด้านหน้าดิ มีอะไรเปล่า เห็นหลายคนบอกตรงนี้จะมีแค่ฟ็อกซี่ตัวเดียว ผมว่าแค่ถูกอยู่ เที่ยงคืนอยู่เลยอะ ลงล่างดิ เนาะ โอเค ไปดูตามแคมสิ ตีหนึ่งแล้ว โอ้โห โคตรไวอะ ผมไม่ทันตั้งหลักอะไรเลย ความน่ารักก็ยังคงอยู่นะ ดูเตียงดิ โอเค โอ้โห ตีสองแล้วอะ <laughs> ผมหลอนน่ะ โคตรหลอนเลยครับ ตอนนี้ตีสอง โอเค จะมีเสียงนอกๆหน่อยนะ เพราะเนื่องจาก วันอาทิตย์อะ โอเค โอ้โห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  โอ้โห โคตรกลัวเลย ชิกะ ชิกะ เห็นมีคนบอกมีพวกลูกเฟดดี้นะ ว้ากูกลัว โอ้โห คุณจะตีสองเอง เฮ้ย ใครปะวะ โอเค ไม่มีใช่ไหม อุ้ย ชิบหาย ปิดประตู ไปแล้ว ชิก้า ชิก้า ทำไมมันสยองจัง ไป <laughs> เสียวอ่ะ ชีก้ายังไม่มาใช่ไหม ผมไม่กล้าเปิดไฟอ่ะ ยังไม่มา ไป วันนี้มาวันนี้มา โอ้โหโคตรสยองเลยภาคนี้ ตีห้าแล้ว ไป คือคืนแรกมันโคตรเอาจริงเลย หลอนว่ะ Yes โอ้ หกโมงซะก่อน โอ้ โอ้ยโคตรยากเลย Yes โอ้ย สีนั้นก่อนปาร์ตี้ โอ้โห ก่อนจัดงานปาร์ตี้ใช่ไหม These are my friend เพื่อนฉันเหมือนเดิม Efet Bear You know he is hidden again. What? He won't stop until you find him. ชัวร์ลาให้ อะไรอะ ออกมาข้างนอกเหรอ เป็นมินิเกมที่แม่งโคตรเน้นเลยครับภาคนี้ What Over there อะไรอะ Mangle อ่ะ เอ้า ภาคนี้มี toy เหรอวะ What ขนาดมี Nightmare ขนาดนี้มึงจะมี toy ทำไมวะ อันนี้เตียงบ้านใครยังไม่รู้นะ โอเค ไป ตามอีนี่ไป โอ้โหโหโห ชั่วร้าย อ่ะทางตันแล้วเหรอ ว้าโอ้โห นี่มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ Tomorrow is on a day ชิบหาย โอเค มาเล่น Fun with Touch Tab กัน โอเคครับ มา แล้วมาไฟกับเจ้า Plush Trap กัน สนุกกันนะครับ ไม่รู้คุณสกอตคอร์ตัน เล่นเกมนี้ทำอะไรนะ อ่ะ นานๆ ยังอยู่ โอเค ผมจะให้เวลาหมดเลย อุ้ย มันกำลังลง แต่ผมขัดขวางไม่ให้มันลง ไปแล้ว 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 โอ้ น่ารัก มาสนุกกับสปริงแท็บ วัด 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 โอ้โห หุ่นตุ๊กตา คืออีกนิดนึงผมก็จะไม่พลาดใช่ไหม กึก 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 โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว Too bad <laughs> ไม่ได้ แย่หน่อย โดนเลยแย่หน่อย โอเค ส่วนคืนสองผมก็ เอาไว้ตอนหลังครับ สำหรับคืนหนึ่งก็ เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย